สวัสดีค่ะแม่ต้อย
จ้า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 
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณแม่ต้อยอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ยินว่าคุณแม่นี่เพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็เพิ่นสิฝันว่าจั่งใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะเป็นจั่งใดคุณแม่งวดนี้ฝันแล้วบ่ฝันว่าจั่งใด
ฝันแล้ว
ค่ะ
ฝันแต่มือเลขออกแล้วคืนหนึ่งต้องคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
ฝันว่า มีเงินอยู่40,000เอาไปฝากไว้น้ำเอื้อยอยู่ในบ้าน เงิน40,000
ค่ะ
ไปเอื้อยเอากลับมาส่ง มาถามเอ้า ขอให้เจ้ามิตรใบพัน เจ้าคือมาอัน คืนให้ข่อยเงินมุนๆจังซี่ล่ะพี่ โอ้ยตัวเอาไปฝากไว้ก็อากบเอาไปแต่งเมียให้บักกอบเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าพื้นับอยู่นี่นับก็เซ็กครบเบิดก็เห็นเบิดอยู่หักใบ500ใบร้อย ใบเศร้าก็มี นับพับใส่กันบานจะพอ40,000
ใบร้อยใบ500แต่ว่าใบพันบ่มี
มีคือกันใบพันนะหักบ่หลาย
ปนกันเลย
เออเพิ่นว่าคือเอามาจังซี่ล่ะเว้ยเว้ยอากบเพิ่นยืมไปแต่งเมียประกอบเงินเขาซอยงานเจียเพิ่นเอามาคืนให้เฮาก็เลยเอามาส่งตัวคืนเพิ่นว่า เงินก็จะครบอยู่
ได้ครบ40,000
แต่ครบ40,000อยู่
เพียงแต่ว่าลบมานี่ เป็นเงินใบ500นำใบร้อยนำ เพราะว่าตอนที่คุณแม่เอาไปฝากไว้นั่นมีแต่ใบพันบ่คุณแม่
แม่น มันจะใบพัน
อืมค่ะ
บัดเพิ่นเอามาคืนบัดมีหาใบเศร้าใบ500ใบร้อย ใบพัน
อืมค่ะ
เงินเขามาซอยงานเจียจังว่ามันมุนอุ่นกุเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นเอาไปแต่งก่อนบานนี้เพิ่นก็เก็บเงินเข้ามาซอยงานเอามาส่ง
เออเพิ่นเว้าให้ฟังนะฮะ
ค่ะ
ก็มานั่งนับเงินอยู่นี่แหละเพิ่นก็นั่งเหยียดซอยจังซี่โอ้เว้ย น่าจะเอาไปแลกใบพันมาให้เฮาคืนก็ใคร
และ ค่ะในความฝันนั้น แม่ต้อยนี่บ่พอใจปานใดแม่นบ่ค่ะ
บ่พอใจ
เพราะว่าได้เงินใบซาวแกมมานำ
ใบเศร้าใบร้อย
กับ ใบร้อย
เออ
กับใบ500ใบพัน บานนี้
อันนี้มันก็เงินคือกันตัวมึงจะมาเว้ายากจังเงินมีไม่กับเพิ่นบ้าเพิ่นืด่า
อ มค่ะ
เพิ่นก็ด่าคืน
กู มึงเอาไปฝากกูไว้กูก็ย้านคนรักเว้ยกูย้านกูรักษาเงินมึงมากูเพิ่นว่า แต่ว่าอันอากบเอามาส่งกูก็เอาเลยเอามาส่งเอาเมื่อคืนให้มันก่อนเว้ย บ่เอาไว้ ย้านคนรัก
ค่ะ ใบซาวหลายใบบ่คุณแม่
ใบเท่าก็มี ใบร้อยก็มีใบพันก็มีใบ500ก็มี
ปะปนกันไป
เออ
โอ้ค่ะ บาดนี้คุณแม่ก็นับก็เอาคืนเลยในความฝันน่ะ
ก็เอาเนี่ยคนมาหาก็เอาก็เอาใส่กระเป๋าไว้
ค่ะ แต่ว่าในใจนั่นก็เครียดแน่อยู่ดอก เพราะว่าได้บ่ได้ใบพันคือเก่า
อืม
ค่ะ บาดนี้ไปจั่งใดต่อคุณแม่
อืม บ่ อันเนี้ยก็เจ้ากันเพราะก็เมื่อ
อืมก็เมื่อคุณแม่ก็ตื่นบ่
เออ
อืมค่ะค่ะ
ก็เก็บเมียนเงินไว้อะบาด นั่นละมืออันถือกวนนมร้านฟาดกวนนมแต่ละผากเมื่อนั้นล่ะฝันแค่แต่ฝันแต่ยังว่า
อืมค่ะ
ร้านหูเมื่อมันกินนมเบิดบ่หูเนาะมันวิ่งกวนนมมาใส่เจนะ
ค่ะก็เลยรู้เมื่อ
ก็หูเมื่อ
บาดนี้คันฝันแบบนี้นี่คุณแม่สิเอาเป็นตัวเลขตัวใดใดตีเป็นตัวเลขให้ FC แหน่คุณแม่คันฝันในลักษณะจั่งซี้
ไม่ ก็สิคือก็จะไหนว่ามันมักก็มัก843แหม
843บ่ได้ฝันบ่คุณแม่หรือคิดว่ามันจะมาเลย
คิดว่ามันสิมากกว่านี้
843
843เป็นเลขความชอบส่วนตัวคุณแม่นี่ล่ะ อืมแต่ว่าเว้าถึงว่าความฝันที่คุณแม่เว้าให้ฟังนี่เงิน40,000นี่ก็สิเป็น40ล่ะเนาะคุณแม่เนาะคันเอาตามตัวเลขเนาะ คุณแม่มักบ่
มักอยู่อยากได้หลายวิเก๋
เพราะว่า
ค่ะ
มันบ่ซื้อก็ยังว่า
คุณแม่ก็ ฝันแม่นเนาะ
ค่ะฝันแม่นงวดเบิ่งหันก็บ่ได้มาติดตาม
ค่ะ บาดนี้เป็นจั่งใดคุณแม่รอบนี้ผีหน้ายาวมาบ่
อืม
เงียบเลย
เงียบ
อืมบ่มาหามาใกล้เลยอืมค่ะท่านผู้ชมคันได้ติดตามตัวเลขของแม่ต้อยเนาะเพราะว่าผีหน้ายาวเคยมาบอกเลขเพิ่นค่ะตัวเลขก็เข้าเต็มๆเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ก็บ่ได้พ้อเลย
มันบ่ได้นอนอยู่นาเนาะมันบ่
ค่ะ
ค่ะ
คันนอนอยู่นายามใดคุณแม่มักสิฝันเนาะแต่ว่ารอบนี้คุณแม่นี่เพิ่นนอนในบ้านเพราะว่าคาหลานน้อยเนาะ
เก่งๆนั่นผีบักเหลิมเด้
อ๋อ
บอก
ค่ะ
ค่ะ
มันอันผูกคอตายใต้บันไดรอวัดเนี่ยจ้ะ
มาบอกบ่
อ๋อ
เออ
เข้าเต็มๆเนาะ
เออ บักเหลิมมันก็คนจอยๆสูงๆเปรี้ยวๆดำๆหนามที่เศษเหล็ก
โอ้แล้วงวดที่ผ่านมานั่นผีมาบอกบ่คุณแม่บ่
อืม
โอ้ยเนาะ
เสียดายไว้มาติดตามเนาะ
เสียดายเนาะคุณแม่เนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะคุณแม่เอาใหม่เนาะ
เอาไม่เขียนให้ก็ไปบอกอีรถอยู่
ค่ะ
โอ้ยหกโตเหมือนแม่นะมันจะไปหาซื้อเดี๋ยวเอาหูซื้อจังซี่ล่ะ95 54 45 9559ซื้อไว้ติล่ะก็
ค่ะ
บอกลูก
ค่ะ
เจ้าซื้อแล้วบ่แม่เพิ่นว่าบ่แม่บ่ซื้อเลขว่ะ
อื
แต่ว่าก็บ่เคยซื้อเลขแต่ว่าก็ฝันให้ไปเป็นแนวทางทุกอย่างเนาะ
มค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นฝันแม่นเนาะท่านผู้ชมเนาะความฝันคุณแม่ก็มีส่ำนี้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
ตัวเลขที่ให้ไปก็คือ843นี่เป็นความชอบส่วนตัว
อืม
หรือมีฝันอิหยังเกี่ยวแก่บ่กับ843นี่ คุณแม่เว้าให้ฟังแหน่คุณแม่
ก็มักแห้งนะมัก83แหล้ว
มัก83
เออ
อืมมาแต่ไสคุณแม่ ฝันบ่
ก็ว่าฝันคือบ่ฝัน
เว้าให้ฟังแหน่คุณแม่เป็นจั่งใด
จังคนอีหลีมาบอกใส่หูว่า บ่เอาตัวอื่นก็เอา83เด้อ83 82นี่ละ ซื้อไว้
ค่ะ
83 82โอ้เว้าง่ายๆเป็นเสียงมาเว้าใส่หูบ่คุณแม่
เออแม่น
เป็นเสียงปริศนาเนาะ
เออเสียงปริศนาเสียงน่ะบ่แม่นเสียงผู้อื่นเด้เสียงพ่อ
หากบ่เห็นคนล่ะ ผู้ที่ตายไปแล้วเนาะ
เออเสียงผีพ่อ
อืม โอ้
ค่ะ
แล้วมายืนห้องบอกคืองวดก่อนนี่คือกัน
เป็น
งวดนั้นเพิ่นพาอีจุ๋มมาจับมืออีจุ๋มยืนอยู่หน้าเรือน อ้าวจะมาหยังล่ะพ่อเจ้าคือได้อีจุ๋มมากูก็ไปนำว่ามันมา
อื
ศูนย์มันออกเก่า09นะ
ม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บาดนี้อีจุ๋มมันก็เกิดพ.ศ. 35เนาะ
ค่ะ
มันก็เลขออกวัน36 63ละงวดน่ะ
แต่ว่า อายุเพิ่นหลายปานใด
อายุอีพ่อบ่เหมือนเราตายยังไงว่า83ปี
อื
83
มพอดีเข้ากับตัวเลขเลย
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ก็
เพราะว่าเพิ่นมายืนห้องบอกเป็นเฮือนเนาะ
บ้านเลขที่เฮาแต่ว่าบ้านเลขที่เลาน่ะมัน
ค่ะ อ๋อค่ะบ้านเลขที่
19/1บ้านเลขที่อีพ่อน่ะบ้านเลขที่เฮานั่น107บ้านเลขที่เฮา
107ค่ะอ๋อ
นี่เรามายืนบอกห้องบอก
ค่ะ
ค่ะ
จนได้เปิดหน้าต่างส่องเบิ่งเนาะ เอาคืออีพ่อ
ค่ะ
อืม
มาเอิ้นอีหยัง
มาฮ้องบอกแม่อยู่นี่ล่ะอยู่บ้านนี่โอ้ค่ะ
อยู่เรือนนี่ล่ะบ่คืนว่าง ต้อยต้อยแล้วว่า
ค่ะ
แม่มึงไปไสหั่นน่ะว่าอีแม่เราก็นอนน่ะจะได้ลุกไปส่องเบิ่งแม่บ่เห็นแม่ในบ่อนอะ
ค่ะ
เท่านี้ไปนอนไสน้อบ้านเพิ่นไปนอนเฝ้าลูกเขยเพิ่นเราออกจากโรงพยาบาลมาอีกพุ่นเอาบัด
ค่ะ
ค่ะ
พาหลานนอนนำบ่ฮู้ว่าแต่เพิ่นกลับมาเรือน
อื
ไป
ม
ได้ยินเสียงหวีพอห้องบอก แม่มึงไปไสเพิ่นว่าอีแม่เราก็นอนอยู่บ่อนแล้วนี่
ค่ะ
เอาว่ะ
ค่ะ
ห่วย ลุกขึ้นได้เปิดหน้าต่างส่องเบิ่งห่วย ก็ไปเปิดประตูออกข้างเออเอาอีแม่ไปไสเลยบัด
อื
ไปค้ำหาในผ้าห่มบ่มีเอ้า
ม
ไปขี่บ่ก็ออกมาข้างนอก
เห็นอยู่บ่
บ่เห็นละนอนแล้วนอนอยู่บนเรือนนั้น หลานสาวเราพุ่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปเบิ่งอันพี่อ้ายเราออกจากโรงพยาบาลมาเพิ่นก็นอน
ได้ยินแต่เสียงฮ้องบอกเลขเลยเนาะ
ฮ้องบอกติ
โอ้ว่าเป็นตัวเลขที่ชัดเจนแน่เนาะคุณแม่เนาะ บอก
ค่ะ
ถ้าฝัน
843นี่เนาะคุณแม่เนาะโอ้ ค่ะค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ค่ะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันค่ะขอบคุณค่
จ้าจ้าจ้า
ค่ะขอบคุณ
ะ
จ้าโอ้ยโชคให้หมานเด้อ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะ843 82 83ค่ะแล้วก็40เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบ้านเลขที่107ค่ะประจำงวดวันที่1มีนาคม2567ค่ะ ฝันว่าเอาเงินไปฝากเอื้อยไว้เนาะค่ะเนาะเป็นจำนวนเงิน40,000บาทก็เลยตีเป็นเลข4004เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ฝันเห็นพ่อค่ะมายืนฮ้องอยู่หน้าบ้านค่ะ เป็นตัวเลข843 82 83เนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของ แม่ต้อยเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ